นะครับ นั่ง
Hi.
อะไรอะไรอะไร
What
แมว
the hell is that all about?
โอ้โน
เฮ้ย
ไป
รู้จักกูไหม
เออเดี๋ยวเฮียหมูแกไปตบหัวเขาทำไมนั่นน่ะ
โถ
ฮะ
ไม่
อะไรนี่สภาพมึงไหวไหมนี่ไปตบเขาเนี่ย
ไหว
ไปตบเขาทำไมอ่ะ
เตือนสติมัน
ก่อนมึงจะเตือนสติเขาเนี่ยมึงเตือนสติมึงก่อนได้ไหมเดี๋ยวนี้ไหวไหมเนี่ย
ไหว
นอนอยู่เถียงนาตั้งแต่เช้าแล้ว ครับ เดี๋ยวนั่งคุยกันก่อนนั่งคุยกันก่อน sorry
This is the guide?
อ๋อ อันนี้เฮียหมู
กูไม่ได้นิกายกูคนชาวพุทธกูไม่ใช่นิกาย
ไม่ใช่เขาถามว่าคนนี้ใคร เฮียหมูบางรักซอย9
Oh, I don't know.
ไม่รู้จักเหรอ
No.
บ้านมึงมีโทรทัศน์ไหม
เดี๋ยว กูอุตส่าห์บอกว่าให้เป็นไกด์ ภาษาอังกฤษไงเฮียหมูเอาภาษาอังกฤษหน่อย
And I have and
อะไรอะไรอะไร the have อะไร อะไร the have อะไร ฮะ
I have and that อะไรวะโทรทัศน์เขาพูดว่าอะไรวะ
ทีวี
ทีวี in the protection แบบ
อะไรอะไร production
Okay, so I'm gonna make the papaya salad for you guys to eat.
ไอ้บ้าเอ้ย
And